ถ้าคุณไม่เริ่มต้นวันนี้ แล้วคุณจะไปเริ่มต้นเมื่อไหร่ เราไม่มีทางรู้เลยนะเว้ย ว่าอีกหนึ่งปีสามปีห้าปี โอกาสดีๆแบบวันนี้ ยังจะคงมีอยู่หรือเปล่า เพราะวันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ที่คนใหม่ๆ ธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย จะสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ และถ้าเรายิ่งเริ่มต้นช้า เราไม่รู้เลย ว่าเราจะเสียโอกาสไปมากมายเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้นะครับ ใครที่กำลังลังเลสงสัย ไม่แน่ใจยังไม่กล้าที่จะเริ่มนะครับ ผมมีหกข้อนี้ ที่ให้คุณเนี่ยคิดพิจารณาว่า ถ้าคุณไม่เริ่มต้นในวันนี้ เดี๋ยวนี้ คุณจะสูญเสียโอกาสอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ วันนี้แพลตฟอร์มของ TikTok ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ใช้เข้ามาใช้บริการใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องทำให้เราขยายฐานแฟนคลับได้ง่าย ข้อสองครับ วันนี้ TikTok สนับสนุนให้ผู้เล่นใหม่ๆ สามารถเติบโตได้ ด้วยการที่เขาทำหน้า for you page ซึ่งคนใหม่สามารถทำคอนเทนต์และเข้าถึงคนที่ไม่รู้จักได้ง่าย ถ้าเราทำคอนเทนต์ได้ดี มีคุณภาพทำให้เรามีผู้ติดตามได้ง่ายครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีชื่อเสียง ไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักร้องนักแสดง เราก็สามารถเป็นคนดังได้ ข้อสามวันนี้แพลตฟอร์ม TikTok ยังมีการแข่งขันไม่สูงเท่าแพลตฟอร์มอื่นทำให้การเติบโตของคนใหม่ๆ ยังง่ายอยู่ครับ ข้อสี่วันนี้ คนที่สร้างตัวตนใน TikTok สามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่าแพลตฟอร์มอื่น โดยที่เราไม่ต้องลงโฆษณา เราสามารถสร้างฐานแฟนผู้ติดตามแบบออร์แกนิกได้อยู่ครับ ข้อห้า ตอนนี้พฤติกรรมของผู้คนชอบเสพคลิปวิดีโอสั้น ง่าย กระชับ ได้ใจความ และเป็นแนวตั้ง ซึ่งแพลตฟอร์ม TikTok ทำในรูปแบบนี้ทำให้เข้าถึงพฤติกรรมของผู้คนได้ง่ายครับ ดังนั้นใครที่เริ่มต้นวันนี้ ในขณะที่พฤติกรรมของผู้คนเป็นแบบนี้ สามารถเติบโตได้ง่ายกว่าครับ และข้อสุดท้ายข้อที่หก TikTok สามารถสร้างรายได้ได้หลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Creator Fund การรับสปอนเซอร์จากแบรนด์ดังๆ หรือการขายสินค้าของตัวเอง แม้กระทั่งการปักตะกร้าทำ Affiliate หรือใครที่รักความสนุกสนาน ก็ออกมาไลฟ์สดรับของขวัญ หรือจะ รับของขวัญ ผ่านคลิปวิดีโอ มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกครับ ดังนั้นครับ วันนี้ TikTok คือโอกาสของคนหลาย ๆ คนครับ ถ้าเราจะเริ่ม เราจะไปเริ่มตอนไหนครับ สามปี ห้าปี เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ดังนั้นควรที่จะเริ่มวันนี้ครับ และถ้าใครนะครับ อยากเริ่มแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มแบบไหน จะเริ่มยังไง สามารถติดตามผมได้เลยครับ เพราะผมมีการแบ่งปันสำหรับคนใหม่ ที่อยากเข้ามาใน TikTok แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เริ่มยังไง ผ่านการไลฟ์สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงครับ หรือจะติดตามผมไว้เพื่อดูคลิปวิดีโอ หลายๆคลิปวิดีโอที่ผมนำมาเสิร์ฟความรู้ให้กับคุณก็ได้ครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจ สอนสร้างรายได้ครับ